PICO มันไม่ใช่เครื่องรักษาหลุมสิวเลยค่ะ ว้ายแต่ทำไมคนไทยหมอคนไทยอวยกันใหญ่เลยนะว่า PICO สิรักษาหลุมสิวต้อง PICO สิหมอจับมือถือขึ้นมานะ ก็เห็นแต่คำว่า PICO PICO รักษาหลุมสิว ไปทำงานเจอเพื่อนในที่ทำงานก็บอกว่าฉันไปทำ PICO มา PICO มันรักษาหลุมสิว
ว่า PICO คือการรักษาหลุมสิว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 จนเราอะรู้สึกว่าเหมือนจิตเราครอบงำว่า
ถ้าเป็นหลุมสิวมันต้อง PICO เท่านั้นสิ นี่คือคำพูดจริงของคนไข้เลยนะคะ แต่พอมาฟังหมอดรีมนี่สิ เออ Venus Viva มาจากไหนเนี่ยทำไมไม่มีใครพูดถึงเลย เออเขาคุยกันถึงแต่ PICO แล้วหมอมา Venus Viva ได้ไงเนี่ย
แล้วทำไมหมอไม่พูดถึง PICO บ้างเออนะคะ
การรักษาหลุมสิวนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องของ PICO ค่ะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะเออพอเราซื้อเครื่องมาพร้อมๆกันทุกๆคลินิกซื้อเครื่องพร้อมๆกันเขาก็ต้องยิง ad โฆษณาใส่เราค่ะ จ้างอินฟลูเอนเซอร์พูดนะคะ ดังนั้นแล้วทุกคนก็เลยพูดถึง PICO หมดเลยค่ะ เลยทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ หลุมสิวยุคนี้ต้องเป็น PICO นะคะ ใหม่สุดมันอาจจะไม่ได้แบบดีที่สุดในบรรดาของการรักษาหลุมสิวก็ได้นะ Pico Second Laser ค่ะ มันเป็นตัวเลเซอร์ที่มันต่อเนื่องมาจาก Q Switch Laser ค่ะ มันถูกขายมาในด้านของการลดเม็ดสีค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำอ่ะ ไปยิง Q Switch สิจ๊ะนะคะ และ Pico Second Laser ค่ะ ก็คือ generation ถัดมาของ Q Switch นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีพลังงานคลื่นนะคะ ในช่วงคลื่น 2 แบบหลักๆ ค่ะ ก็คือ 1064 นาโนเมตร กับ 532 นาโนเมตรค่ะ ยิงกระตื้นกระลึก มันก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันเลยค่ะ ก็คือถูกสร้างมาเพื่อที่จะไปดักจับเม็ดสีค่ะ มันมีความเฉพาะเจาะจงกับเมลานินมากๆเลยนะคะ แต่ความแตกต่างของมันก็คืออยู่ที่ตรงนี้ค่ะ เจ้าตัว Q Switch เองนะคะ มันสามารถปลดปล่อยพลังงานได้ในลักษณะความเร็วแบบนาโนค่ะ ก็คือ 10 ยกกำลังลบ 9 นะคะ จะบอกว่าเป็น nanosecond laser ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเจ้า PICO ค่ะ มาใหม่แล้วมาเร็วมาแรง fast and furious มากกว่านั้นค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของ Pico Second Laser ตามชื่อเขาเลยไงคะ ก็คือ 10 ยกกำลังลบ 12 ค่ะ เร็วกว่านะคะ เร็วกว่ามากค่ะ เร็วในแบบที่ฝรั่งเขาพูดคำว่า super quick อะค่ะ
Super quick quick ก็คือเร็วอยู่แล้วซูเปอร์เข้าไปอีกคือ super quick super เร็วอะค่ะ เร็วจนทำให้คุณหมอบางท่านก็จะบอกว่ามัน
ทำให้เม็ดสีเมลานินของเรานะคะ แตกตัวเป็นเหมือนเม็ดทรายละเอียดถี่ยิบมากกว่า Q Switch ค่ะ ดังนั้นแล้วเมื่อมันแตกถี่ละเอียดถี่ยิบแบบนั้นนะคะทำให้ร่างกายเม็ดเลือดขาวเราค่ะ macrophage นะคะ กลับมากินเศษไอ้พวกกลุ่มเมลานินตรงนั้นน่ะได้ดียิ่งกว่ากำจัดได้ดียิ่งกว่านะคะ แล้วก็ไอ้ความที่มันเร็วขนาดนั้นนะคะ พลังงานมันละเอียดขนาดนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ทำลายเซลล์ข้างเคียงนะคะ ก็แปลว่าการที่เราเอามารักษาค่ะ พวกกลุ่มฝ้ากระจุดด่างดำอะไรเงี้ยเราต้องการจะยิงที่เม็ดสีใช่ไหมแต่บังเอิญเราได้ของแถม side effect มาก็คือว่าไปทำให้เซลล์ข้างเคียงที่เป็นเซลล์อื่นๆเนี่ยนะคะ มันเกิดสภาวะอักเสบขึ้นมาด้วยพออักเสบปั๊บก็เป็น PIH ค่ะ Post Inflammatory Hyperpigmentation ก็คือเข้มขึ้นกว่าเดิมนะคะ นี่คือปัญหาโลกแตกของคนใช้ พวกกลุ่มเครื่องเลเซอร์ในการลดเม็ดสีค่ะ Pico Second Laser เขาก็เลยเอามาขายในจุดนี้ค่ะว่าเร็วกว่าละเอียดกว่ากำจัดเม็ดสีได้ดี และผลข้างเคียงที่ได้ต่ำลงกว่า Q-Switch ค่ะ
อุ้ยหมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยหมอพูดเกี่ยวกับเรื่องเม็ดสีทั้งนั้นเลยเอาแล้วไหนอะหลุมสิวไหนบอกเปิดประเด็นว่าคลิปนี้คือเรื่องหลุมสิวทำไมพูดถึงเรื่องหลุมสิวล่ะก็ใช่ไงเราต้องเท้าความประวัติของ History PICO กันก่อนนะคะเราถึงจะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ค่ะว่าเครื่องมันเกิดมาเพื่ออะไร
เครื่อง Pico ค่ะ และ Q-Switch เองนะคะ มันเกิดมาเพื่อเม็ดสีโดยเฉพาะเลยค่ะ คือคุณหมอฝรั่งหลายคนนะคะ ก็ให้ความคิดเห็นตรงๆไปเลยนะคะ บอกว่า Pico มันไม่ใช่เครื่องรักษาหลุมสิวเลยค่ะว้ายแต่ทำไมคนไทยหมอคนไทยอวยกันใหญ่เลยนะว่า Pico สิรักษาหลุมสิวต้อง Pico สิ
รักษาหลุมสิวต้อง Pico สิรักษาหลุมสิวต้อง Pico สิ
เออทำไมพูดไม่เหมือนฝรั่งเขาเลยล่ะ คือฝรั่งเขามองว่าอย่างนี้ค่ะ อย่างที่ดิมบอกไปว่า history ของมันคือมันถูกสร้างมาเพื่อการลด เม็ดสีเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเก่งกับการดักจับเม็ดสีทำลายเม็ดสีเนี่ยแหละค่ะ แต่ทีเนี้ยคือบริษัทเขาเก่งค่ะ นักวิศวกรนะคะเขา คิดค่ะว่าไหนๆมันก็ปล่อยพลังงานอะไรไปได้แล้วไหนเราลองประดิษฐ์นะคะเลนส์อีกแบบหนึ่งซิที่เรียกว่า Micro Lens Array ค่ะ หรือเรียกง่ายๆก็คือเลนส์ array นะคะไอเลนส์เนี่ยนะคะมันจะสามารถทำการกระเจิงแสงได้ค่ะ เป็นแบบอารมณ์ดาวกระจายนี่แหละค่ะ ซึ่งมันเป็นพลังงานที่เล็กมากๆเลยนะคะ และเราก็ลองคิดดูค่ะ เอ๊ะ มันกระเจิงแสงเป็นปุ๊บไปอย่างนั้นเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานเล็กๆๆๆนะคะ มันก็เหมือนไปเลียนแบบพฤติกรรมของกลุ่ม fractional laser เลย ก็คือเกิดแผลบางส่วน ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อมีหัว array ที่หมอดรีมว่าเนี่ยนะคะ มันสามารถทำให้น้อง Pico ค่ะ เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองจากการที่ยิงเป็นลำแสงโดยตรงมุ่ง target ไปจับดักจับเม็ดสีนะคะ น้องกระเจิงแสงออกไปกลายไปเป็นส่งผ่านเข้าไปที่ชั้น intra epidermal layer ค่ะ ก็คืออะไร ก็คือผิวหนังชั้นบนค่ะ ซึ่งอยู่ในชั้นหนังกำพร้านะคะ
เออหนังกำพร้านะคะ หนังกำพร้านะคะ
ยิงปรับพลังงานสูงขึ้นไปอีกปีดนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเลียนแบบให้น้อง Pico ที่ใส่หัว array นั้นนะคะ มีพฤติกรรมคล้ายๆกับfractional laser ไปอีกนะคะ ที่เขายิงกันแล้วโอ้โหหน้าแดงเลือดสาดหยดเป็นติ่งๆเลย มันก็อาจจะทำให้เกิดแผลในส่วนของ superficial dermis ได้นะคะ ก็คือชั้นหนังแท้ด้านบน เวลาที่เราไปซื้อคอร์สเลเซอร์อ่ะดรีมบอกว่าเราต้องซื้อคอร์สทำให้เกิดแผลนะคะในชั้น dermis ค่ะ ชั้นหนังแท้ เพราะว่าสเต็มเซลล์นะคะ เป็นเซลล์ที่เราสร้างผิวหนังใหม่ๆ มันอยู่ที่หนังแท้ และหลุมสิวที่เราเกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นหลุมสิวที่มันเป็นโครงสร้างที่ถูกทำลายไปถึงหนังแท้โดยส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยมีหรอกค่ะที่ทำลายแค่ชั้นหนังกำพร้าอย่างเดียวค่ะ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องไปทำอะไรบนหนังแท้ค่ะ แต่ว่า Pico Second Laser นะคะ ที่ใส่หัว array ลงไปแล้วนะคะกระเจิงแสงออกไปค่ะ target ของมันไม่ได้อยู่แค่เม็ดสีเมลานินอย่างเดียวแล้ว มันไปอยู่ในชั้น intra epidermal ค่ะ ข้างในชั้นหนังกำพร้าค่ะ โดยส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าฟังตรงนี้เข้าใจนะคะ ก็จะ get ออกแล้วค่ะ อ๋อ มันได้น้อยกว่า มันรักษาหลุมสิวได้น้อยกว่าค่ะ และงานวิจัยก็เป็นแบบนั้นนะคะ การรักษาหลุมสิวนะคะ โดยใช้เครื่อง Pico Second Laser ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเครื่องมืออื่นๆนะคะ ที่เป็น ablative หรือ fractional หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันได้น้อยกว่าค่ะ เรื่องของ efficacy ผลลัพธ์ประสิทธิผลในการรักษาหลุมสิวนะคะ คือเนื้อมันงอกขึ้นมาน้อยกว่านะคะ สิ่งที่มันตีนำโด่งไปเลยนะคะ ก็คือว่าในเรื่องของ downtime ค่ะ downtime มันสั้นกว่านะคะ การพักฟื้นสั้นกว่ามากค่ะ ไม่เหมือนพวกกลุ่มเลเซอร์ fractional หรือว่า ablative พวกนั้นเนี่ยนะคะ ที่ต้องใช้เป็นสัปดาห์สัปดาห์ อันนี้คือ 2-3 วันแล้วก็จบเลย แต่วงเล็บเข้าไปนะคะว่าเนี่ยคืองานวิจัยที่ฝรั่งทำค่ะ คือชาวตะวันตกเขายิงไม่เหมือนคนไทยยิงนะคะ คนไทยยิงคือเลือดออกแบบเป็นหยดเป็นติ่ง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 เลยดิมเคยทำคลิปไปแล้วค่ะ แต่ชาวตะวันตกเขายิงเอา end point แบบที่มันเป็น end point ของ Pico นะคะ คือหน้าชมพูใสๆธรรมดาเฉยๆค่ะ การยิงเข้าไปแบบที่คนไทยยิงนะคะ แบบเลือดหยดติ่งๆดรีมกำลังมองว่าคุณหมอกำลังพยายามนะคะเลียนแบบพฤติกรรมของ fractional laser ค่ะ เครื่องมันถูกสร้างมาแค่สวมหัวเอาเลไปปั๊บทำให้เกิดโพรงเล็กๆค่ะ ในชั้น intra epidermal ค่ะ ก็คือในชั้นหนังกำพร้าเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าคุณหมอกำลังจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเครื่องนะคะ ให้เครื่องมันเกิดแผลเยอะๆ เลียนแบบพฤติกรรมของ fractional laser นะคะ ที่สามารถสร้างแผลได้นะคะที่ epidermis ก็คือชั้นหนังกำพร้า superficial dermis หรือแม้แต่ deep dermis นะคะ ชั้นลึกค่ะ คือเรากำลังพยายามจะไปดันพลังงานสูงให้มันเกิดแผลเยอะๆนะคะ เพื่อเลียนแบบเครื่องแบบนั้นทั้งๆที่น้อง Pico ไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นค่ะ แล้วทำไมคุณหมอเขาไม่ใช้ fractional ไปเลยล่ะ
อันนี้ดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปถามคุณหมอเขาเองค่ะ
แต่แล้วนะคะถามว่ามันได้ไหมค่ะ มันก็ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ แต่มันไม่ได้ได้ทุกคนไงคะนะคะ ไม่ได้รอดทุกคนค่ะ เราก็เลยอาจจะได้ยิน feedback นะคะ กับคนไข้บางคนค่ะ บางกลุ่มที่เขาไปทำมาแล้วเขาบอกว่าทำมาแล้วเกิดฝ้า เพราะว่ามันเกิด PIH นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ฝ้าจริงหรอกค่ะ มันอาจจะเป็นแค่ การกระตุ้นการสร้างเม็ดสีนะคะ เพราะมันเกิดการอักเสบมากจนเกินไปค่ะ จนทำให้เกิดเม็ดสีเมลานินกระตุ้นถูกสร้างเพิ่มนะคะ แล้วก็เลยเป็นรอยดำๆเหมือนแปะแผ่นมาร์กหน้า charcoal แบบนั้นไปนะคะ ตามบริเวณที่ยิง Pico ไปค่ะ อันนี้มันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าผิวมันรับไม่ได้ไง เพราะว่าเราอะไปใช้พฤติกรรมการยิงเครื่องที่มันเกิน end point ที่มันควรจะเป็นค่ะ เพราะน้อง Pico ไม่ได้เกิดมาเพื่อ fractional นะคะ แต่ทำไมเราก็ยัง in trend นะคะ ยังไงคุณหมอเขาก็ยังยิงแบบเลือดสาดอย่างนั้นกันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ก็เพราะว่าประชากรส่วนใหญ่มันรอดไงคะ <laughs> คือยิงแล้วไม่รอด ก็ไปตั้งกระทู้ไง ส่วนคนที่ยิงแล้วมันรอดก็ยิงต่อไปซื้อคอร์ส5ครั้ง 10 ครั้ง 20 ครั้งต่อไปไงคะ เรื่องมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละค่ะ แต่ถ้าถามความคิดเห็นของดรีมนะคะว่า ถ้า Dream ต้องการนะคะงานในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างแผลนะคะ ที่ชั้น superficial dermis นะคะ หรือว่า deep dermis ก็แล้วแต่นะคะ เพื่อจะไปปลุกสเต็มเซลล์ให้ในชั้นหนังแท้ให้มันตื่นขึ้นมาเนี่ย Dream ก็จะหันเหไปทางว่าเลือกซื้อเครื่องที่มันเป็น fractional laser ไปเลย เอามาทำให้คนไข้ไปเลยอะค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาซื้อเครื่องมืออื่นๆนะคะ แล้วก็เอามาแบบดันพลังงานสูงๆ เพื่อจะเลียนแบบ fractional อะค่ะ คือดรีมก็มองว่ามันทำไมไม่ซื้อ fractional ไปตรงๆเลยอะดรีมก็คิดอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้ fractional อยากได้ resurfacing ก็ซื้อ fractional ไปเลย